คนไข้บอกว่าหน้ามันยุบลงไปเลยนะ เมื่อก่อนนะทำ HIFU นะว่าหน้ามันยกหน้ามันยุบแล้วนะทำตัวนี้คือแบบว่ายุบยิ่งกว่า HIFU อีกนะคะ คือจะเล่าให้ฟังว่าคนไข้อ่ะทำเครื่องยกกระชับตัวใหม่ของหมอไปนะคะเออทำไปอ่ะนะได้เจ็ดวันนะแล้ววันนี้หมอก็เจอคนไข้หมอก็ถามคนไข้ว่าเป็นยังไงบ้างเครื่องยกกระชับตัวใหม่นะ ดีไหมคนไข้บอกว่า มันหน้ามันยุบลงไปเลยค่ะมันแบบยุบเห็นแบบว่าชัดมากๆนะอันนี้คือผ่านมาเจ็ดวันนะฉันถามคนไข้ว่าคนไข้ขาแล้วมันมันยุบตั้งแต่วันแรกไหมคนไข้ก็บอกว่ามันยุบตั้งแต่วันแรกเลยนะคะแล้วก็ผ่านมาเจ็ดวันเนี่ยก็รู้สึกว่ามันยุบมากขึ้นนะ แล้วฉันก็ฉันก็ถามว่าแล้ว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 ตรงเหนียงคนไข้ดีขึ้นไหมคนไข้ก็บอกว่าตรงเหนียงมันก็ยุบแต่มันยุบไม่ได้ชัดเหมือนตรงหน้านะตรงแก้มสองข้างอ่ะเออคนไข้ก็แบบทำตาแบบลุกวาว happy มากแล้วฉันก็ถามว่าคนไข้ว่าคนไข้ขาแล้วก็ถ้าเทียบกับตัว HIFU ที่เคยทำมาเมื่อครั้งก่อนๆน่ะนะที่เคยที่เคยทำกับหมอมาเมื่อครั้งก่อนๆน่ะ อีกตัวนี้มันดีกว่าไหมคนไข้บอกว่า ตัวนี้ยุบยุบดีกว่า HIFU อีกนะคนไข้พูดอย่างนี้เลยนะฉันก็แปลกใจเอ๊ะปกติอะ ทำไปเจ็ดวันโอเคว่ามันยุบมันอาจจะยุบลงแรกๆจากความร้อนนะคะแต่ถ้าผ่านไปแต่ถ้าผ่านมาเจ็ดวันถ้ามันยุบลงจากความร้อนผ่านมาเจ็ดวันมันหายร้อนแล้วมันก็น่าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วนะคะแต่ที่ผ่านมาเจ็ดวันแต่ฉันก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะปกติการสร้างคอลลาเจนมันต้องใช้เวลาประมาณสักสามสัปดาห์จนถึงหนึ่งเดือนนะคะแต่นี้เพิ่งผ่านมาเจ็ดวันทำไมคนไข้บอกว่าได้ผลดีขนาดนี้นะคะเออฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าจากทางวิชาการน่ะการกระตุ้นคอลลาเจนน่ะไอ้คอลลาเจนจะสร้างจริงๆประมาณประมาณหนึ่งเดือนนะคะประมาณหนึ่งเดือนนะ นะจริงๆคนไข้อ่ะเอ่อซื้อเป็นคอร์สนะเป็นคอร์สเครื่องเครื่องยกกระชับนะหกร้อยช็อตแล้วก็แถม HIFU สองร้อยช็อตนะคะแล้วพอผ่านมาเจ็ดวันนะที่ที่ไปเจอกันรอบเนี้ยคือคนไข้อ่ะมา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 ทำมาทำตัวแถมที่เป็น HIFU คือคือปกติอ่ะหมอเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าเครื่อง อาร์ เอฟ ที่ใช้ในการกระชับหน้านะนะถ้าทำคู่กับ HIFU อ่ะผลลัพธ์มันจะปังมากขึ้นเพราะว่า HIFU อ่ะมันยิงชั้นลึกนะยิงไปที่ชั้น SMAS นะคะนะจริงๆมันก็ได้ชั้นชั้นไขมันได้ชั้นหนังแท้ด้วยแต่พลังงานเป็นจุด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 เข้าใจไหมแต่ถ้าเป็นตัว อาร์ เอฟ ตัวใหม่ล่าสุดอ่ะพลังงานจะเป็นมันจะมาเป็นแผ่นๆเลยเป็นเป็น มันได้ทั้งแถบเลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะได้ชั้นไขชั้นชั้นหนังแท้กับชั้นไขมันได้ได้เป็นแบบเต็มๆไปเลยอ่ะมันไม่ได้เป็นจุดๆนะแต่ว่าข้อเสียคือมันไม่ได้ชั้นมันไม่ได้ชั้น SMAS นะคะก็เลยต้องยิง HIFU ที่หมอเป็นตัวแถมให้นั่นแหละนะทีนี้อีตัวเนี้ยมันไม่ได้จัดการไขมันแบบสลายไขมันนะเธอแต่ว่ามันมันจะทำให้เส้นใยนะเส้นใยเส้นใยคอลลาเจนที่เป็นสีขาวๆเดี๋ยวจะได้พูดไปดูข้างบนนะมันมีการหดตัวแล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะครับมันได้ชั้นเส้นใยทั้งทั้งเส้นใยที่เป็นแนวขวางเส้นใยที่เป็น แนวแนวขวางแนวเฉียงนะคะแล้วก็ได้ เส้นใยที่มันอยู่ล้อมรอบไขมันนะคะพอไอ้เส้นใยตัวนี้มันหดตัวหน้าก็เลยดูเล็กลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กลัวว่าทำเครื่องมือยกกระชับตัวใหม่แล้วไขมันมันจะฝ่อพอไขมันฝ่อน่าน่าจะตอบน่าจะห้อยกว่าเดิมไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่ามันเป็นคนละกลไกกันนะคะ